แบบอืมทำไม
อาหารแรงครับมื้อนี้พิเศษแน่ทุกคน สาวไปมาแล้วเพิ่นจะกินลาบไก่
เรื่องลาบขาดหอมไม่ได้เลย หอมไปเอง มาเตียวเฮาเฮาผสมกันเลย เฮาก่อนแล้วนะ ซีบกันทุกคน
ซีมเบิ่งเป็นจังได
อืม
อ๋อ ลูกก็สิซีม เป็นเลยไอ เป็นจังได สุดยอด ฟูน <laughs> สบายดีทุกคนสวัสดีครับตัวช่องบ่าวภูไท วันนี้ก็ มาเจอกันอยู่โฮอยู่โซนทุกคนเลย <laughs> ได้มือได้เวียนเติบทุกคนไม่ได้พอหน้าพอตากันเนื่องจาก ขาเบรกขางานช่วงนี้ อยู่กับครอบครัวคือเก่าอยู่กับเด็กๆคือเก่าทุกคน เพิ่น <laughs> สวัสดีเนาะ สวัสดีค่ะงามๆ เออ <laughs> สาวอะไรมันเอ็ดกิน
สวัสดีเด้อทุกคนเด้อ
อยู่ดีมีแหง
ดีมีแฮงบ่ทุกคนทุกคน
ต้มน้ำไม้ไล่ทุกคน
อ่ะน้ำไม่ไล่
จะไปเอาเมื่อกี้
บ่มันไล่
ปบ
เกือบมีทันแรง
จะแดงได้ เป็นนะ <laughs> มันแกงคอนเซอร์เลย
แม่นห้าห้าซองกอหนึ่งมีใบมันไล่แหงเลย
บ่
ห้ากอนี่ซอง
ยุงบ่ ยุงหรือเบอร์อะไร
ทั้งยุงทั้งไม้ไล่
นี่เฮาหาก็ขึ้นมาแต่งมห้อยทุกคน ว่าสิว่าสิตำเสือผกบงเสือมี กินซีมือสาวผู้ไทยมื้อนี้
ตำ
ตำไปแซ่บไปเด้อ
แซ่บตำเสื้อหน่อไม้พร้อมต้มหน่อไม้
อืม ตำเสือหน่อไม้เนี่ยพร้อมนี่หน่อไม้ไล่
มันไล่
สาวไทยหาได้เดียวทุกคนมันไล่เพิ่น <laughs> ปุ๊บแต่ปุ๊บเตือนเพิ่น
เป็นอาจารย์
<laughs>
เอาเบอร์ นี่เอาเบอร์นี่
มาหลาย
มาหลายโอ้โห แม่ละเอิญแหดเนาะ จะเอิญมาหลายโอ้แม่นี่รู้จะขวาไม่ดี สุกแล้วทุกคนเอ้ยหน่อไม้หน่อไม้ไล่นี่มันจะสุกไหวจืดไหวสุกแล้ว เอาต้มน้ำหนึ่ง พดหมแล้วก็พอ หน่อไม้มันแปลนปลายแน่มันหวานค่ะ
เพิ่นน่ะมักขนาดทุกคนเลยหน่อไม้ แบบเพิ่นน่ะมักแบบอาหารผู้เฒ่าอะนะเป็นผักเป็น เนาะหน่อไม้มักขนาดบัดเป็นซีเป็นไข่แต่คนคนมักบ่เหลือได้ ผู้น้อยนะ ไปเบิ่งหมอกับ หมอว่าผู้เฒ่ามาเกิดสมเพิ่งได้สมผู้เฒ่ามาเกิด อ่ะ เย็นแล้ว
ซ้อมผักบุ้งค่ะทุกคน ซ้อมผักบุ้งตำ
ขึ้นมาแต่เวกินส้มกินแซ่ก็ทุกคนเลยจึง หาเอ็ดกินเขา <laughs> เอาขึ้นมาแต่เวไว้เมื่อยแล้วคนขึ้นเดี๋ยวกิน กินส้มก่อนนะนะ ไปสาวไทยเป็นตำมีสุกินเสือหอยเสลี
ของแซ่บ
ไปเล่นเอาโง่มาลามผัวอย่างนี้เนาะ
อืม
เลี้ยงงูน้ำพร้อมทุกคนเลย
ไว้พด เพื่อย่ามันเป็น
อืม โอ้ยเฮาก็พดเลย อาปากหนึ่งกันเอารถ นี่เด้อแซ่บบ่ไอ้ แซ่บ <laughs> มักขนาดเลย ตามไปแซ่บไปเด้อ
กินนอน
กินเปอร์
ฮะ
กิน
กินไปกิน
กินเปอร์กินมี่
กินมี่เขาเด้เขาเด้โหลดแล้วก่อน
อย่าต่ำกินนี่มา
แป๊บหนึ่ง
เบิดเท่านั้นละตำหอยสลี เสิร์ฟหน่อไม้น้ำพร้อมผักบง
แบบสดๆเลยหอยกระหาขึ้นมาก็กินโลด
อืม หายากแบบนี้น้อยเนาะ
ได้กินกันลงไปหาเนาะ
ไปเลี้ยงงูไปเลยเด้อผู้งูพอลาบนี่เพิ่นเด้อ ผู้
เออ
อืม
ไม่เอ็ดเปิ้นนะ
คอยเล้ง
กัดหญ้า
กันย่าบ่หรือว่ากูโกย
กัดหญ้าหญ้าเปิ้นหญ้าหญ้าวานนะมันกัด
จริงเลย อะไรจริงมา
อายอายก็กินอ้าว แซ่บด้วยนะไม่ไรแม่ก็หอมห้อยๆรู้สึกว่า
จะมารีมทำไม อืมค่ะ
มันหักก็ออก บาย อืมไม่ได้มะนาวเนาะ
สบายแตะเลย
เออไม่ได้อันไม่ได้มาเล่นอืม
บทนั้นเลย
เต็มครกเลย
อืม อ่า
เธอน้ำลายแตะแล้ว เอาลงมือลงมือบัดเนี่ย
มาเด้อทุกคนเด้อ
มื้อนี้บอลลุนมาลิ้นโซ่นำมื้อนี้ ปาโต <laughs> นี่เลยคักวะ เบิดเท่านั้นเนาะ
อืม
อ่ะกินแบบธรรมชาติได้เอามือก็ได้ รอแลความ
เอาน้ำมันพี่อีกครั้ง อืม
อืม เบ็ดไม่ได้พี่น้องเลย อืม
ก็บง อืมบง
เยอะเลยอ่ะ
แซ่บแซ่บเจ๊ะ อืม แล้วมันก็แซ่บมันก็แซ่บหมดเลย อืม
อืมแบบอืมทำไม
คุณสาวไผ่เอ็นเลย จีตอนประแดะเลย <laughs>
จิตตำไม่ได้เกี่ยวเขา เขาเว้าแต่ก็ตอนเป็นผู้เฒ่า เขาเว้าผู้เฒ่าแล้วมีจี้ตอนประแดะ
อืม
มีซับเขาว่า
อืม แทนแนวแซบ
อืม
ผู้เฒ่า เมื่อกี้
อืม
เดี๋ยวจะมีหูอยู่
บัดเอาโพแล้วซับไม่ซับก็ยา แซ่บเลยกิน
นะงานนี้เด้อ อาหารแรงครับมื้อนี้ พิเศษแน่ทุกคน สาวไพรมาแล้วเพิ่นจะกินลาบไก่ เอาได้ไก่ตัวหนึ่งมานี่ ลงลงมาโซน ว่าสิลาบไก่กับกระดูกมัน ต้ม เอ็น้ำสด นี่ เพิ่นรู้สายกัน
คุณน้อยนอนนะคุณน้อย
เพิ่นน้อยน้อยแล้วเพิ่นน้อย
แม่จะผู้เติบ เขาเขาน้อง
นั่น
อยู่เขาแห่ง
เดี๋ยวเขาจะบ่
ได้เปิดก็ยังกินมะม่วงสุกเลยยังกิน
ว่าดาวว่าดาวดูเขานั่งเขานั่ง
ดูเขา
โอ้ย แซ่บบ่ โอ้ย <laughs> หิวข้าวเหรอ ว้าตะ นี่แหละส้ม <laughs> แซ่บไหม
ส้ม
หลังจากเขาโหแล้วก็เฮ้ยสาวไทยเพิ่นเอ็ดทุกคนไปเนี่ย กินขี้มือเพิ่นคือเก่ากำเลยกินขี้มือเพิ่นนะ นอนไม่หลับทุกคนเลย <laughs> เคยได้กินขี้มือเพิ่นเลย อ่ะมากินลาบไก่นำกันมาเนี่ย ว่าเอ็ดสองเมนูทุกคนเอ็ดลาบกับเอ็ด ต้มน้ำสดกระดูกมันเอาต้มน้ำสดเอา ซีมันก็เอาสิลาบนะนะเฮิงเลยมันกินลาบไก่ทุกคน มาเด้อกินนำกัน สูตรของชาวไทยมาเนี่ย มันจะซอยซอยแล้วก็โคเอา
มันจึงน้ำโหนมันออกมามันจึงแซ่บเด้ ถ้าสมมุติว่าเราต้มบ่เราเปื้อบ่เราต้องออกมาลาบนะ
มันจาง
คันว่าปิ้งก็แซ่บคือกันปิ้งก็แซ่บคือกันแต่ว่าแบบมันมันแห้งๆเวลาเราปิ้งเห็นบ่ถ้าเวลาเราโค่มันจะแบบเป๊ะพอเราเอาออกมาลาบดิ
เอ็ดแซ่บไปเด้อ
แซ่บบ่ ลาบไก่มีแซ่บยาซะแล้วอืม
บัดเท่านั้นเนาะ <laughs> บ่ท้ากินก็ท้ากินอยู่แล้วนะ
อืม
อันเด้อ
แต่ว่ายังไข่แต่ว่า
ทุนทองแล้ว
กิน ทุนทองแล้วนะ
<laughs>
มีมีปันเหลือ
เอามาโคไปโคพอดีสำลาที่นั่นทุกคน ถ้าเป็นไก่ป่านะเขาจะเอ็ดดิบเลย นี่ไก่บ้าน ได้เติบเลย ตั้งแต่ก้านก็ได้อยู่หอย
เรื่องลาบนี่ขาดหอมไม่ได้เลยนะ หอมไปเอง
ซื้อเกลือไปโนซื้อมาเตียวแล้วก็เตะดังโลด เอ้ยโลด เออเออ ลูกก็อยากกินข้าว ปลาตัวเฮ้ยเตะดังคักอะไรเฮ้ย
อืม
หอมตึ้งเลย <laughs> มามาทุกคนมากินซีมือชาวผู้ไทยมัน
คันเขาโคกมาเตียวเฮาเฮาผสมกันเลย เฮาก่อนดูนะ ซีบกันทุกคน
ซีมเบิ่งเป็นอะไร
กินแน่มา
อืม
อ๋อ ลูกก็จะซีม เป็นอะไร เป็นอะไร สุดยอด
กัน
ฟูน สุดยอดนี่เลยใช่ป่ะ มาพอสีผมมา เบิ่งขี้มือสาวผู้ไทยเนี่ย หับประกันนั้นทุกคนเลย
โอ้เจ้าพ่อถ้าขาดเปย
ขาดบ่
เด้
ขาดนี่โอ้โห
<laughs> ลืมซะเอาซะแล้วกัน
อ่ะใช่ใช่อ่ะ อ่ะขนมมาขนมมา
เดี๋ยวมีไส้เกินนะ
ขนมมาดูโอ้โห
เดี๋ยวมีไส้เกินทำนี่ค่ะ
คัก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 เลยสาวผู้ไทยเนี่ย
ลืมสูตรนี่แหละค่ะว่าสูตรมีซ้ำ
อืม
เออนั่นเลยก็นั่นเลยก็ขอเลย
จากกันเลยฮะ
สูตรมีซ้ำนั่นเลย
จับไม่ได้
จำจำชื่อไม่ได้
จำชุดไม่ได้
จำสูตรไม่ได้ ชื่อมีซ้ำจำชื่อ
ชุด ชุดไม่ซ้ำจำชุดไม่ได้ครับผม
อืม ชื่อไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
แซ่บเซยบางอายเห็นบ่ มาลองดูได้ละเอาละ
อืม แซ่บเบิดนะ
ผู้น้อยเฮาผู้น้อยมันกินในแซ่บเซยทุกคนเลย
จะพอตะสัวขาดขาดตัวอย่างหนึ่ง
อืม อืม
เท่าแล้วบัดนี้
เกลือปึงโหนเขาแล้ว มันตีเขาแล้วจะขาด ตัวขาดเชื่อมันคือ บ่ ลงไปเบิ่งอะไรก็ต้มก็ไปเดี๋ยวต้มมา อืม โอ้ ตกเพลงครับ อืมพอได้เลยมาเลย บงเลย บงพอนะ อืม อ่ะข้าวเด้ข้าวเด้ต้มสุกก่อน เพื่ออะไรสุกต้มเนี่ย มามาทุกคนมาแล้วล่ะอาหารเฮา ลาบไก่ ต้มไก่ ลงมือลงมือไอ้คน ผู้ใหญ่นอนเลย ประมาณเมื่อกี้นี่แบกกินก้อนแล้วทุกคน
เพิ่น เพิ่นกินข้าวกับมะนาวกิน
<laughs> เออ กินข้าวกับมานัด
แม่แม่
เนาะ เป็นอะไรเลยรสชาติ
เนี่ย
ค่ะ
ขันแล้ว
ขายไปเบิดเลย
<coughs>
แซ่บฮะเออเออ
วัดนั้นอาหารทุกคนเลย
บ้านมามา
แจ่วตับ เป็นประเภท เอ็ดกินเป็ดกินไก่ทุกคน ตับมันต้องเอ็ดแจ่ว สลับคอยได้ เดี๋ยวแปลงเป็ดด้วยกันเอาโคเป็ดนะ ตับมันต้องไอ้แจวตับมันนะ
ไปไปเลย
อืม
ไปเลย ไปเลยอ่ะอ่ะ อ่ะไปเลย อืม ไปเลยนะ ตึงตึงตึง ตึงตึง อ้าวมีอะไร ไปเลย
เสียงไอ้หลอน จะพังเที่ยงเปล่า
มา
ปลา ทุกคน
เสียงไอ้หลอน
ทบิดค่อยๆขึ้นว่าอาเซงรถพอดเขาเจ้ารถชนมันต้น แท้มีแม่นครับ ฝุ่นเสียงผู้นั้นนอน <laughs> โกนอยู่ คือกากคือกาก ปลาตัวอาหารไม่ถือว่าโอเคทุกคนเลย
อ่ะเขาว่า
เฮิงกินที่หนึ่งอาหารนั่นเนี่ย <laughs> ต้มไก่ โอ้สดน้ำ ได้แห้ง อืม ได้แห้ง